คุณผู้ชมไปติดตามปฏิบัติการของเจ้าที่ตำรวจค่ะได้มีการบุกจับเครือข่ายยาเสพติดคนนี้เขาเป็นลูกชายอดีตเจ้าหน้าที่ที่ดินอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะสิ่งที่ได้ก็คือยึดยาบ้ากว่า 140,000 เม็ดนี่คือภาพวินาทีที่กำลังตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะบุกจับนายธีรวุฒิผู้ค้ายาเสพติดในบ้านเช่าหลังหนึ่งในอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมกับตรวจค้นยึดยาบ้ารวม14ก้อนกว่า 140,000 เม็ดซุกซ่อนอยู่ในถุงเสื้อผ้านายธีรวุฒิอ้างบอกว่ายาบ้าทั้งหมดเป็นของนายเจนรงค์คนนี้เขาเป็นลูกชายของอดีตเจ้าหน้าที่พนักงานที่ดินอำเภอทุ่งสงนะคะเขาบอกว่าคนนี้เขานำมาฝากไว้ตำรวจจึงขยายผลตามไปจับนายเจนรงค์ได้ที่บ้านพักและนายเจนรงค์ก็ซัดทอดค่ะบอกว่ายาทั้งหมดซื้อจากนายเทวราชซึ่งอยู่ห่างจากบ้านไปประมาณ500 เมตรเจ้าที่ตำรวจจึงตามไปจับตัวนายเทวราชได้ที่บ้านพักเช่นกันนะคะ
ครับ
สำหรับนายเจนรงค์ค่ะเป็นลูกชายของอดีตพนักงานสำนักงานที่ดินอำเภอทุ่งสงซึ่งเป็นตระกูลที่คนในพื้นที่เขารู้จักกันเป็นอย่างดีเป็นตระกูลดังแล้วค่อนข้างที่จะกว้างขวางในพื้นที่โดยนายเจนรงค์ลักลอบค้ายาเสพติดมานานแล้วแล้วก็ถือว่าเป็นผู้ค้ารายใหญ่ที่ตำรวจเฝ้าติดตามพฤติกรรมมาโดยตลอดหลังจากสืบทราบแล้วก็มีหลักฐานชัดเจนเจ้าที่ตำรวจจึงนำกำลังเข้าจับตัวได้พร้อมกับของกลางยาบ้าจำนวนมากนะคะที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ว่ามีอยู่14ก้อน
140,000 140,000 เม็ดครับ
14 ก้อน 140,000 ใช่ เยอะมาก